เมื่อวานผมแอบฟังพี่ๆเขาประชุมกันอะผมฟังมาไม่ได้เรื่องเลย จนเมื่อคืนอะผมก็คิดได้แล้วว่าจะถ่ายอะไร คลิปเนี้ยไม่ต้องทำอะไรกันเลย พี่แจ๊ดพี่แจงพี่จักรอะผมบอกเลยทำตามผมหมดทุกอย่าง
เอาถ่ายอะไรกัน
ไม่เดี๋ยวเทปนี้ผมกำกับเอง
ไอ้หงยังไงเนี่ยผู้กำกับเนี่ยนี่ขับมาตั้งไกลแล้วยังนิ่งอยู่เลยไม่รู้ไปไหนด้วย
ใช่ เดี๋ยวผมบอกทางให้พี่ อ่ะ ตรงไปพระรามสามก่อนแล้วกัน
พระรามสามไปยังไง
ตรงป้ายไปเลย ป้ายเขียนยังไงก็ตรงไปงั้นแหละ
ไม่ใช่พระรามสามมันต้องไปเส้นไหนออกเส้นไหน
ก็ไปตามป้ายไงพี่
รู้ว่าตามป้ายอะแต่ป้ายอะมันจะปีไปหลายสายนึกออกป่ะ
มาเส้นนี้แล้วก็ไปเส้นหมี่เนี่ย พอไปเส้นหมี่เสร็จแล้วก็ไปเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เสร็จไปเส้นอุด้งอ่ะ
อ๋อกูให้กูขับจนกว่าจะเจอลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง iJazzKhunJang คุณหงนะฮะ อยู่กับผมหงอ่างทองหรือว่าหงคอคาร์บอนนะครับ สงสัยใช่ไหมว่าผมทำไมมาเปิดรายการคนเดียวนะครับ เมื่อวานผมแอบฟังพี่ๆเขาประชุมกันอะผมฟังมาไม่ได้เรื่องเลย จนเมื่อคืนอะผมก็คิดได้แล้วว่าจะถ่ายอะไร วันนี้ผมเลยชวนพี่เอฟอะมาถ่ายคลิป คลิปเนี้ยไม่ต้องทำอะไรกันเลย พี่แจ๊ดพี่แจงพี่จักรอะผมบอกเลยทำตามผมหมดทุกอย่าง ก่อนเราจะไปถ่ายคลิปอะเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนฮะ ชุดนี้มันเก่าแล้ว เดี๋ยวเราไปหาชุดกัน ไป พี่หาชุดเฟี้ยวๆให้ผมใส่หน่อยดิ
เอาถ่ายอะไรกัน
ไม่เดี๋ยวเทปนี้ผมกำกับเอง
ไปกันใหญ่นะพวกมึงเนี่ย
ก็เห็นพี่บ่นว่าไม่มีเทปออน ผมเลยทำมาเองเลยเนี่ย
ไม่เนี่ยกูจะไปพารากอนแล้วมึงมาคอนเทนต์อะไร
ก็ไปเที่ยวไง ก็ไม่มีทริปจะลงไหมเหรอ
แล้วนี่อะไรจะกำกับเอง
ใช่ เดี๋ยวผมกำกับเอง
ไหวเปล่า
ไหว
กำกับตัวเองไม่ค่อยจะได้เลยพูดจะผิดผิดถูกถูกเลยจะทำคอนเทนต์อะไร
ไม่ต้องรู้พี่ พี่มีหน้าที่หาชุดหล่อๆให้ผมพอละ
ถ้ากำกับเองกูไม่อะไรเลยนะกูทำตามที่มึงบอกเลยนะเอาอยู่หรือเปล่าเอาคนดูอยู่หรือเปล่า
อยู่ ผมอยู่อยู่แล้ว
ฮะ
ผมอยู่อยู่แล้วไม่ไป
พูดถึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่ได้พูดถึงอยู่บ้าน กูจะจากแล้วเหรอ
คุยตั้งนานแล้วเนี่ย คุยตั้งแต่เมื่อคืน
เอาไงจะเอาเสื้อผ้าอะไรก็ชุดนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
ก็ ไม่ มันไม่เฟี้ยว คนเห็นหมดแล้วเนี่ย
ไม่เฟี้ยวได้ไงกูซื้อมาให้ครั้งนั้นมึงยังบอกเฟี้ยวอยู่เลยจะใส่แบบไหนอ่ะฟีลแบบไหนอ่ะ
จับจ้าบเลยพี่
จับจ้าบอ่ะมันนานแล้วนะจับจ้าบอ่ะกูคงหายมึงไม่ได้หรอก
สติหรือวินเทจก็ได้
street เปล่าเขาเรียก street อันนี้ชุดนี้เลยจบ นี่เป็นเซตอ่ะ
จัดเซตซะด้วย โอ้โห เข้ากันมาก
ไม่ต้องพูดไปใส่เลยไป
ใส่ได้พี่ สวยเลย ขอหมวกหน่อยพี่ มันไม่เข้ากันอะใส่แค่ชุดไม่ได้
แต่งตัวก็ไม่เป็นขยัน มันไม่เข้ากันไม่มึงรู้เหรอว่าอันไหนมันเข้ากันไม่เข้ากันอ่ะ แล้วมึงอยากต้องอย่างเงี้ยเออไปอย่างเงี้ย
ไม่ได้พี่ คนเขาอยากเห็นหน้าผมเนี่ย
แต่กูไม่อยากเห็นหน้ามึงไง
น่าแจ๊คหงไปพารากอนด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปก็อยู่ๆเขาก็มาบอกว่าเขาจะกำกับเทปนี้เขาจะถ่ายบอกเห็นเราไม่มีเทปออนเราบอกไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะเซอร์ไพรส์เหมือนเขาคุยจับ
ไปไหนอะหง
ไม่ต้องรู้พี่ เดี๋ยวเทปนี้ผมจัดการเอง
โรงงานความลับก็มี
เดี๋ยวไม่เลียวพี่
อ๋อบอกแล้วเดี๋ยวไม่เลียวรู้จักกับไม่เลียวคืออะไรอ่ะ
รู้จักพี่ ตอนเด็กๆอ่ะ ผมดื้อใช่ป่ะยายเอาไม้เรียวตีผม
เออ ไม่เลียวไม่ใช่ไม่เลียวอ่ะมันเยอะไปปะวะ ไม่นะ
มีแว่นเฟี้ยวๆไหมพี่
โอ้ย
เดี๋ยวมันไม่เตะตาคนพี่
เดี๋ยววัยรุ่นจะเตะหน้ามึงแต่งมากๆเข้าอ่ะ
โอ้
แค่นั้นแหละเราจะไปไหนก็พาไปแล้วกันกำกับเองนะ
ได้
เอาไปด้วยเสื้อผ้า เอ้ายืนทำอะไรไปทำอะไรก็ทำสิ
ไม่ผมรอพี่เนี่ย
เออก็เดี๋ยวไปเจอหน้าบ้าน
ก็ผมคิดไว้แล้วเนี่ยคุณต้องไปพร้อมกัน
มันก็ไม่ต้องพร้อมกันขนาดนั้นปะวะ
ทุกคนพี่แจ๊คพี่แจงยังไม่เสร็จเลยผมเสร็จแล้วถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยช่องเนี้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาคอนเสิร์ตให้ผมที
อินเสิร์ตป่ะ
ใช่ผมพูดผิดไงก็ขอโทษด้วยนะมา insert กันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยว insert รถด้วยเดี๋ยวใจรู้ว่าผมสายซิ่งไงผมชอบแบบขี่มอไซค์แว้นไปแว้นมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ตำรวจรู้จักผมหมดแล้วหงคอคาร์บอนอะ อันนี้ถ่ายยัง
ทำอะไรอ่ะ
ผม insert ผมก่อน
insert คือยังไง insert ภาพอะไร
มันบอกให้ใส่ insert ชุดมัน
กูออกจากบ้านสองคนผัวเมียกูไม่เคยมาถ่าย insert แบบภาพเท่ๆอะไรไม่ต้องหรอกไปเท่ๆก็ตอนขับรถออกไปนู่นโอ้ยโหงเอ้ยนี่จะมากำกับหรือจะมาแบบโปรโมทตัวเองเนี่ย เอาไปเร็วๆ
ไป
โอ้ ไอ้จักรไอ้หงยังไงเนี่ยผู้กำกับเนี่ยนี่ขับมาตั้งไกลแล้วยังนิ่งอยู่เลยไม่รู้ไปไหนด้วย
เดี๋ยวก็รู้เอง
เออ ไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้เองคือมึงไม่ได้ขับไงให้กูขับไปรอมึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมบอกทางให้พี่
มึงรู้ทางอ่ะมึงอ่างทองมึงยังหลงเลย
เดี๋ยวผมอะจะบอกได้แค่เกริ่นๆว่าจะพาไปกินข้าวก็พอ
แล้วกูหิวอ่ะมึงเนี่ยจะสี่โมงห้าโมงเย็นแล้วอ่ะยังไม่ได้กินข้าวบ่ายเลยอ่ะคือตื่นเช้ามามารอถ่ายเปิดเสร็จก็ต้องไปรอมันเปลี่ยนชุด
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอะไรคือเราจะไปพารากอนนะสองคนจะไปกินข้าว
อืม
แล้วไปเดินนู่นเดินนี่อยู่ๆมึงก็มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของช่องกูคิดคอนเทนต์มาแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยเนี่ยมึงดูไว้เนี่ยหงดูนี่เนี่ยถ่ายไปที่เนี่ยน้องเขาทำมาหากินเห็นไหม เนี่ยดูไว้ เกิดเป็นคนมันต้องขยันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกเนี่ยมันง่ายไหม เขาใส่ชุดนักเรียนเสร็จจะมาขายของข้างทางไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะไรที่ได้มาแล้วก็รักษาไว้ เอาเดี๋ยวให้เติมน้ำมันด้วย ไอ้หงเดี๋ยว ลงไปหาซื้ออะไรพี่แจงลองท้องก่อน เนี่ยลงไปดูในมินิมาร์ทอะ
ใช่นี้ป่ะพี่
เออเออนั่นแหละระวังให้ได้ได้มา
โอเค
โอ้โห
อะไร
ซื้อเยอะขนาดนี้ไม่ลองแล้วมั้งท้องอ่ะ
โอ้โหไอ้หง
อะไรพี่
นี่กูไม่ได้ไปแจกน้ำท่วมมันนี่มันซื้ออะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย
เนี่ยผมเห็นพี่เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเนี่ยผมเลยซื้อมาเยอะเลยไง
รู้ก็แต่มันเยอะเกินไปเดี๋ยวไปกินข้าวเข้าใจคำว่าลองท้องไหมลองท้องมันก็คือนิดเดียว
ผมกินด้วยผมกินเยอะไงก็พี่เป็นพรีเซนเตอร์เขาอะพี่ก็ต้องซื้อมาเก็บไว้กินมั่งของอร่อยแบบนี้หายากกันเนี่ย
เข้าใจก็ที่บ้านก็มีไงเรื่องของเรื่องอ่ะที่บ้านก็มีด้วย
เนี่ยพี่อันเนี้ยที่ผมกินมันเป็นรสกุ้งกรอบเนี่ยแต่อันเนี้ยมันเป็นรสใหม่ไงเนี่ยรสส้มตำไก่ย่าง
ก็เลยซื้อรถใหม่มา
ใช่ผมอยากกินด้วย
กินบนรถใหม่เลย
ใช่
แล้ว เขาลองท้องกันห่อเดียวนี่ลองท้องกันสิบห่อ
กลิ่นก็หอมแล้ว อือหือ นี่เป็นรสส้มตำนะฮะ อร่อยมาก
มันได้กลิ่นส้มตำเลยเหรอ
ได้กลิ่นเลยพี่ อ่ะพี่ผมให้ทายว่ารสอะไร
อันนี้รสชาติชัดรสส้มตำ
ไม่ใช่พี่ รถที่เรานั่งเนี่ยรถอะไร
บอกทางด้วยไปไหนอะ
อ่ะ ตรงไปพระรามสามก่อนแล้วกัน
พระรามสามไปยังไง
ตรงป้ายไปเลย ป้ายเขียนยังไงก็ตรงไปงั้นแหละ
ไม่ใช่พระรามสามมันต้องไปเส้นไหนออกเส้นไหน
ก็ไปตามป้ายไงพี่
รู้ว่าตามป้ายอะแต่ป้ายอะมันจะปีไปหลายสายนึกออกป่ะ
มาเส้นนี้แล้วก็ไปเส้นหมี่เนี่ย พอไปเส้นหมี่เสร็จแล้วแล้วก็ไปเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เสร็จไปเส้นอุด้งอ่ะ
อ๋อกูให้กูขับจนกว่าจะเจอลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่
พระรามสามนะ
ใช่พี่
มึงก็น่าเป็นคู่แข่งพระรามสามหนึ่งอะพระ
หนูพระรามสี่
พระรามปลามึงอะพระรามปลามึงอะ
อืม
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ไอ้จากบอกทางตลอดทางเลยเนี่ย
ใจหายหมดเลยพี่
ใจหาย
มึงมาหลับอะไรเนี่ยพ่วงกับอะไรอ่ะเนี่ยไอ้จากต้องมาบอกทางแทนเนี่ยสรุปยังไงไม่รุ่งละมั้งชีวิตพ่วงกับอ่ะ เอาแจงร้านนี้ร้านพี่เปิ้ลไหมเหรอ
ใช่ร้านพี่เปิ้ลไง
อ้าวไม่บอกว่าร้านพี่เปิ้ลเนี่ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตรงไหนก็เคยมาแล้ว
ชวนมากินเฉยๆคราวที่แล้วพี่พาผมไปกินโอมากาเสะผมอยากกินอย่างอื่นบ้างไง คนเขาพูดถึงกันอะ
นี่ง่วงปะเนี่ยเหมือนยังไม่ตื่นดีอ่ะนี่สรุปเป็นเป็นคอนเทนต์อะไร
พาผมมากินข้าว
เคยดู YouTube คนอื่นบ้างปะถามหน่อยไม่อันนี้อยากรู้ทีแรกก็นึกว่าเออที่จะมาเป็นเฮดกำกับเองคิดว่ามันจะมีอะไรแบบน่าตื่นเต้นนี่แค่แค่มากินข้าว
แล้วหน้าปกคลิปนะพี่ขึ้นมาเลยพาหงมากินส้มตำเนี่ยคนดูบานเลยเนี่ย
เป็นกูกูไม่ดูตั้งแต่พาโหมากินส้มตำแล้วจริงๆ
ไม่แล้วพากูมาทำไมอ่ะเนี่ยตอนนี้กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยทั้งบอกทางทั้งนั่งเป็นเพื่อนดูพี่แจ๊ดขับรถหลง
ไปไป
ไปตัดออกนะพี่ตัดออกนะ
ตัดอะไร
ตรงที่หนูหลับอ่ะ
จริงๆอะกูอยากเอามึงหลับแบบไว้นานๆเลยอะ คอนเทนต์นี้ชื่อหน้าปกอะหงหลับไม่เอาอะไรเลย ไปไปแค่พาไปกินข้าวเนี่ยเหรอแล้วคิดว่าคนจะดูเยอะ
เยอะเยอะเพราะผมกินไม่ธรรมดา
ไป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 
อะไร
พัมพะดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัม แล้วดิวคุยอะไรเขาไว้ยังว่าจะมาร้านอะ
ผม ผมคุยกับออก้าในเกมอะพี่
ในเกม
ใช่ผมบอกว่าจะมาร้านนี้ไง
มึงคุยงานกันในเกม
ใช่ พี่ครับโต๊ะที่จองไว้ชื่อหงเพื่อนออก้าครับ
ไม่มีจองไว้นะคะ
แล้วก็จองกันตอนนี้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้เรียกจอกันเนี่ยเขาเรียกว่ามามั่วเขา
ปกติผมไปงานบวชก็อย่างนี้แหละเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
แล้วงานมึงเปล่า
ไม่ใช่
งานคนอื่น
ใช่
โอ้ยหง อย่าเอาดีทางนี้เลยว่ะงานตรงไหนก็ได้ครับตรงไหนสักที่ก็ได้
อ้าว กับข้าวมาแล้วเนี้ย
ไปไหนมาเนี่ย
พาพี่จักรไปอินเสิร์ตที่หน่อย
เป็นภาพ feel แบบไหน
feel แบบยามเย็นนะพี่
feel ยามเย็นหรอ อ๋อไม่มี feel slow feel แบบอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรออ๋อเป็นภาษากองถ่ายอ่ะ
ยามเย็น ใช่
นี่สั่งมาเองเลยเหรอ
ใช่พี่ผมคุยกับออก้าในเกมไงว่าจัดมาเจมๆเลย
มันไม่มีทางติดต่ออื่นแล้ววะ
อ่ะบอกรายละเอียดร้านกันก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะคะร้านนี้นะคะชื่อร้าน
ขออนุญาตครับ
Sail to the Moon นะคะจริงๆอ่ะพี่เปิ้ลพี่จูนอ่ะเขามีอยู่สองสาขาเนาะก็มีทั้งรัชดาแล้วก็สาขาใหม่ที่พระรามสามมีวิวแม่น้ำให้ชมด้วย
อ่า อ่า
บรรยากาศดีมาก
แล้วก็ ร้านเขากุ้งนี่ตัวเบิ่มเทิมแหละไอ้เนี่ย
ให้ดู
มันกุ้งนี่แบบหืม สุดยอด
มันกุ้งนี่มันมากไหม
กุ้งมันกว่าเยอะคืนนี้ต้องแก้ตัวนะ แล้วส้มตำนี่ก็คือที่ที่มาก็อยากกินส้มตำใช่ไหมแต่ร้านเขามีหลายอย่างเลยนะ
ใช่พี่
ใช่ที่เด่นๆของเขาคือก๋วยเตี๋ยวเรือชาบู
อ่า
คือเขาจะมีให้เลือกเลยหมูนู่นหมูนี่เนื้อญี่ปุ่นเนื้อออสเตรเลียเนื้อไทย
คือเดี๋ยวเข้าไปดูนะเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้อ่ะเป็นผู้กำกับละวันนี้ทริปนี้ก็เป็นคนไอ้นี่เองอ่ะอธิบายอาหารหรือว่ามันอะไรคืออะไรบ้างอ่ะ
ร้านเนี้ยต้มก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวตะกุกตะกักแต่เมนูแรกเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่อร่อยที่สุดละที่เด็ดอยู่ที่เนื้อเนื้อจะเลือกหมูหรือเนื้อก็ได้แล้วก็น้ำก็มีสองน้ำน้ำใสกับน้ำตก
อ่า
น้ำตกที่อยู่บนภูเขานะ
ฮะ แล้วไงแล้วรสชาติมีอะไรอีก
กุ้งนี่มันเยิ้มเลย
ฮะ เหมือนมันดูเด็กพูดไปเรื่อยอ่ะเหมือนมันดูเด็กแพร่มอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอยากกินเหมือนกันจะว่าแต่หงเลยส้มตำเนี่ย
อย่าเพิ่งพี่
ฮะ
ต้องกินกับนี่ตะวัน นี่กินคู่กันถึงจะอร่อย
เออลองเลยอันนี้รสกุ้งกรอบใช่ไหม
ใช่พี่
ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป อือหือเข้าเข้า
คือแทนแคบหมูได้อะ
ปกติผมกินกับข้าวเปล่าเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่เวลาหิวนะ
อืมกินอะไรก็อร่อยจริง
ฮะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืมเข้าไหม
ข้าว
อือหือ
อร่อยจริง
หือ
ไม่ได้โม้เลยนะ
นี่นี่หยิบหยิบมาสองอันเลยเนี่ยที่เรากินเนี่ยแจงเมื่อกี้ที่เรากินเนี่ย คือกุ้งกรอบตัวเจ๋งเขาวันนี้แต่ว่าทีเนี้ยเขามีรสใหม่ ทู in วัน รสส้มตำกับรสไก่ย่างคือแรนดอมอยู่ในเนี้ย
เออว่าใครจะหยิบได้อันไหน
อ่าใช่นี่เดี๋ยวลองเลยลองเลยถือหน่อย เดี๋ยวนี้ลองหน่อยเพราะว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่ามันกับส้มตำเลยอ่ะโดยตรงเลยอ่ะ ถ้าคูณสองเข้าไป อืม
รสไก่ย่างอร่อยมาก
อืมยิ่งกินส้มตำยิ่งเข้าเลย
อร่อยอ่ะ
นี่ลองกับน้ำตก เนี่ยเวลาเจอกินแล้วเจอรสส้มตำนะแล้วยิ่งกินกับส้มตำนะหรือว่ากินเปล่าๆมันก็อร่อยอ่ะ หืม
รสส้มตำเขาจะมีแบบเปรี้ยวนิดนึงเผ็ดนิดนึงแต่รสไก่ย่างคือชัดมาก
หืม ทีเด็ดนี่บอกต่อนะใครที่เคยกินรสกุ้งกรอบอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่
อันนี้คือรสชาติที่ขายดีมากเลย
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นรสใหม่ที่อร่อยเหมือนกันคุ้มด้วยนะได้สองรสชาติในซองเดียวรสส้มตำกับรสไก่ย่างก็มือมันเข้ากันอยู่แล้วนะส้มตำกับไก่ย่างอ่ะคือมันก็จะไปในทางเดียวกันอยู่แล้วเด็ดเด็ด
ไก่ย่าง ใช่
อันนี้ที่เด็ดจริงบอกเลย
มาใส่
ฮะ อืมอ่ะอันนี้กุ้งกรอบใช่ไหมผม
ใช่พี่
เดี๋ยวลองกินกับมันกุ้งดูเป็นไง นี่ตักมาแบบมันเลยนะ นี่ อื้อหือ
ได้ปะ
คูณสองเลยตะวันนี้กินกับอะไรก็อร่อย
เออผมมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ
อือหือ
อืมโอเคลุยเลยผงเต็มที่ โอ้โหอิ่มหนำสำราญมาก
เรียบเป็นหน้ากอง
ใครอยากมาร้านนี้นะเซลทูดมูนะร้านพี่จูน
ใช่อาหารอร่อยมีเมนูให้เลือกมากมายแล้วก็ที่สำคัญที่สุดราคาจับต้องได้
กับพี่เปิ้ล ว่าจับมาปุ๊บโอ้โห ทำไมถูกขนาดนี้
ไม่แล้วที่สำคัญมันอร่อยมากแล้วจริงๆอ่ะถ้าเกิดก่อนที่จะปิดโควิดเนี่ยร้านเขาเนี่ยแทบจะต้องต่อคิวเลยนะ
จริงบางคนไปว่ายน้ำกินกันเลยนะ
แล้วที่สำคัญที่สุดตะวันทั้งสองรสชาติเลย
โหวันนี้เนี่ย
ทั้งรสส้มตำไก่ย่างแล้วก็รสกุ้งกรอบ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกนะเนี่ยมีเขามีรสใหม่มาอันนี้คือกุ้งกรอบนะที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะสแกนอันนี้เขามีอันใหม่มาเป็นรสส้มตำนะกับรสไก่ย่าง two in one นะอยู่ในซองเดียวกันเลยไปหาซื้อมาทานกันกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆนะ
ใช่
สรุปนี่คือยังไงมาเป็นภาระหรือว่าอะไร บอกว่าเป็นคิดคอนเทนต์แล้วอะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรด้วยลอกกุ้งแม่น้ำไปตั้งสองตัวเขาบอกให้กินคนละตัวทำไมแถวบ้านอ่างทองไม่มีกุ้งกินไง
ใช่พี่
อ่ากูก็ตอบไม่ได้แล้วสรุปก็คอนเทนต์ก็พามันมากินข้าวแท้ๆจะทำเลย
เคยกิน แค่เขาอยากจะกินเท่านั้นเองแต่เขาก็ทำไปเป็นบอกพี่จักรว่าเออพี่จักรเดี๋ยวผมคิดคอนเทนต์ให้นู่นนี่นั่น
อ่า ไม่ต้องยุ่งแล้วที่หลังไม่ต้องมาเสือกแล้วนะอ่ะฝากช่องไอ้แจ๊คคุณแจงด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันฝากกด subscribe เหมือนเดิมขอบคุณฝากเพลงด้วยนะครับฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับผมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็เข้าไปดูไปฟังกันนะครับผมตั้งใจทำทุกงานเอาจะจบแล้วเนี่ยไม่พูดอะไรเหรอเอาซะหน่อยเอาแบบว่าปิดคลิปแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยแบบ เฮ้ยแล้วแบบพอพูดเจ็บเฮ้ยแล้วปิดคลิปเลยอะ
โอ้โห
อะไร
ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เอาปากเหม็นมีแวะหมูปากเหม็นก่อนด้วยครับท่านผู้ชม อ่ะมา
ถ้าอำเภอยังเปิด <laughs>
โอ้เอาเอา อ้าวมาคมๆ
ตราบใดที่อำเภอยังปิดอยู่ ตราบใดที่อำเภอยังเปิดอยู่ เรายังมีสิทธิ์
ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิด
ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิดเราก็ยังมีสิทธิ์แจ้งเกิด
กว่าจะคมแบตหมดไปตั้งหลายลูก
บาย
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับไอ้แจ๊สคุณแจง
คุณแจงคุณหงนะครับ
อืมไม่ได้คิดนะคิดเองนะเนี่ย
ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียพอแล้วไม่ต้องร้องจนตรอกนอนตายกูก็ไร้คนมองอยู่ในช่วงเลวร้ายไม่มีใครใยดีเหนื่อยก็สู้ตอนนี้เพราะมีคนที่รอ เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวาย